สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะมาแนะนำท่าบริหารและการดูแลตัวเองสำหรับคุณแม่ที่มีผนังหน้าท้องแยกหลังคลอดนะคะ หรือที่เราเรียกว่า Diastasis Recti นะคะ ซึ่งภาวะนี้เนี่ย คุณแม่อาจจะพบว่าเวลาที่เราไอจามหรือเราออกแรงเนี่ย เราคลำได้เหมือนกับลักษณะนูนๆบริเวณตรงกลางหน้าท้องคือบริเวณสะดือนะคะ เหมือนมีอะไรโป่งๆขึ้นมานะคะ คุณแม่บางคนอาจจะมีอาการปวดหลังปวดเอวเวลาขยับลุกนะคะ หรือมีอาการท้องผูกท้องอืดร่วมด้วยเวลาที่เป็นนะคะ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยคุณแม่สามารถตรวจสอบตัวเองได้ง่าย ๆเลยนะคะ คือการนอนหงายนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็อาจจะเอาศีรษะขึ้น อาจจะเอามือ support ไว้ข้างหนึ่งนะคะ จากนั้นเนี่ยมืออีกข้างเนี่ยคุณแม่ก็คลำไปตรงบริเวณสะดือนะคะ ถ้าเกิดคุณแม่คลำได้ช่องนะคะ เหมือนเป็นช่องประมาณ 1 นิ้วมือหรือ 2 นิ้วมือระหว่างท้องเนี่ยแปลว่า มันมีช่องว่างคือมี gap นะคะ มีอะไรนูนๆขึ้นมาในท่านี้นะคะ ก็แปลว่าอาจจะมีภาวะผนังหน้าท้องแยกหลังคลอดนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะปวดหลังก็ได้หรือไม่ปวดหลังก็ได้นะคะ ซึ่งเบื้องต้นถ้าเกิดว่าอาการไม่มากนะคะ คุณแม่ก็ จะได้รับการแนะนำจากแพทย์นะคะ ให้ทำกายภาพนะคะ ซึ่งหมอแนะนำว่าควรจะไปให้แพทย์ตรวจประเมินก่อน ถ้าเราสงสัยนะคะ จากนั้นถ้าแพทย์ให้เริ่มทำกายภาพเนี่ย เราก็อาจจะออกกำลังภายใต้การดูแลของนักกายภาพบำบัดก่อนนะคะ ซึ่งท่าที่สอนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องง่ายๆ คือไม่ออกแรงเยอะที่จะทำให้ โครงสร้างข้างในเนี่ยมันยิ่งโป่งออกมานะคะ สิ่งที่ควรจะหลีกเลี่ยงก็คือการยกของหนัก การอุ้มลูกลงน้ำหนักข้างเดียวนะคะ หรือว่าการออกกำลังกายหนักๆตามคลิปที่ว่าจะบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ เพราะว่าออกกำลังหนักไปก็อาจจะทำให้หน้าท้องยิ่งแยกนะคะ หรือว่าการไอจามเบ่งแรงๆ โดยที่ไม่ได้ประคองผนังหน้าท้องไว้นะคะ สิ่งที่ควรระวังอีกก็คือว่าการลุกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลุกจากท่านอนหรือว่าลุกจากท่านั่งเนี่ย คุณแม่ควรจะพยายามออกแรงจากขานะคะ ไม่ใช่ใช้หลังนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเรานอนอยู่นะคะ คุณแม่ก็ไม่ควรที่จะลุกอย่างนี้นะคะ เพราะว่าจะยิ่งทำให้ หน้าท้องมันแยกได้ง่ายนะคะ ที่เราทำได้ก็คือเราควรที่จะตะแคงก่อนนะคะ แล้วก็ใช้แรงจากแขนนะคะ เป็นตัวยันขึ้นมาลักษณะนี้นะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้ เป็นการดูแลตัวเองในช่วงที่ผนังหน้าท้องยังไม่ปิดกลับไปนะคะ ค่ะเราก็จะมาเริ่มท่าบริหารกันเลยนะคะ ค่ะวันนี้หมอก็จะมีให้ทั้งหมด 9 ท่านะคะ ซึ่ง ตอนเริ่มเนี่ยหมอจะเริ่มจากทำแค่ 10 ครั้ง repeat 2 รอบทำซ้ำ2รอบก่อนในแต่ละท่านะคะ ซึ่งถ้าคุณแม่ทำไปเรื่อยๆสักพักอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วรู้สึกว่ามันเริ่มง่ายแล้ว หน้าท้องมันก็ไม่ได้โป่งออกมาเพิ่ม คุณแม่ก็สามารถค่อยๆทำเพิ่มกว่านี้ได้นะคะ อาจจะเพิ่มเป็นจาก 2 รอบเป็น 3 รอบ หรืออาจจะ 10 ครั้งเพิ่มเป็น 12 ครั้ง 15 ครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ท่าแรกนะคะ เป็นท่าที่เรียกว่า กดหลังลงกับเตียงนะคะ หรือว่า back press นะคะ เราก็นอนง่ายๆนะคะ หมอแนะนำว่าเรานอนบนเตียงที่แน่นหรือใช้แมทนะคะ จะดีกว่าที่เรา นอนไปบนพื้นแข็งๆเลยนะคะ คือให้มีความเฟิร์มระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่แข็งจนเกินไปนะคะ ท่านี้นะคะ เราก็ เอามือวางไว้ที่ท้องนะคะ จากนั้นเนี่ยให้เราเกร็งหน้าท้องแล้วก็กดหลังลงกับเตียงอย่างนี้นะคะ แล้วก็นับ 1 2 3 4 5 แล้วปล่อย 1 นะคะ 1 2 3 4 5 2 1 2 3 4 5 3 1 2 3 4 5 4 1 2 3 4 5 5 ให้รู้สึกว่าเกร็งตรงหน้าท้องนะคะ กดหลังลงกับเตียง 1 2 3 4 5 6 กดหลังลงกับเตียงนะคะ 1 2 3 4 5 7 บริเวณเชิงกรานเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่ามันยกขึ้นมานะคะ 1 2 3 4 5 8 ต่อนะคะ 1 2 3 4 5 9 1 2 3 4 5 10 นะคะ แล้วเราก็อาจจะพักสัก 5 วินาที 10 วินาทีนะคะ แล้วก็ทำซ้ำเซตที่ 2 นะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำแค่นี้แล้วเรายังปวดหลังนะคะ ก็ไม่ต้องทำนะคะ พักไปก่อนเลย แต่ถ้าไม่มีปวดอะไรก็อันนี้เป็นท่าง่ายสุดแล้วนะคะ มาเซตที่ 2 นะคะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 รู้สึกที่ท้องนะคะ หายใจออกหายใจเข้าด้วยนะคะ 1 2 3 4 5 3 หายใจด้วยนะคะ รู้สึกที่ท้องนะ 1 2 3 4 5 4 1 2 3 4 5 5 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 7 อย่ากลั้นหายใจนะคะ หายใจสบายๆนะคะ กดหลังลงกับเตียง 1 2 3 4 5 8 1 2 3 4 5 9 1 2 3 4 5 10
ต่อมานะคะท่าที่2นะก็เป็นท่าที่เรียกว่า heel slide นะคะก็คือการเลื่อนส้นเท้าไปบนเตียงนะคะ ก็มาเริ่มกัน จากข้างขวาก่อนนะคะทำข้างละ10ครั้งนะคะ เราก็เหมือนเดิมนะคะกดหลังลงกับเตียงเกร็งหน้าท้องนะคะแล้วก็ค่อยๆเลื่อนเท้านะคะ หายใจสบายๆนะคะ แล้วเราก็เลื่อนเท้ากลับนะคะ1เหมือนเดิมนะคะกดท้องลงกับเตียงนะ เลื่อนเท้า 2 3 4 5หายใจสบายๆนะคะเกร็งหน้าท้องกดหลังลงกับเตียงนะคะ 6 7 8 9หายใจออก 10แล้วเราก็มาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ 1หายใจเข้า หายใจออก ออกแรง 2หายใจเข้าลากกลับนะคะ เกร็งหน้าท้อง 3 4 5 เหมือนเดิมนะคะ เกร็งหน้าท้องกดหลังลงกับเตียงนะคะ 6 หายใจเข้า หายใจออก 7 8 หายใจเข้าเกร็งหน้าท้องกดหลังลงกับเตียง เลื่อนกลับมา 9 10 อันนี้ก็จบไปสำหรับท่าที่2นะคะ ต่อมาท่าที่3นะคะ เราก็จะเรียกว่า Table Top นะคะ หรือว่าการยกขาขึ้น แล้วก็ตั้งให้เป็นเหมือนลักษณะโต๊ะอย่างนี้นะคะ คราวนี้เราก็จะทำการวางขาลงไปกับเตียงแบบท่าตั้งแบบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ยกขาทีละข้างนะคะ เริ่มนะคะ ยกขึ้นมา ให้ขาล่างตั้งฉากนะคะ ขาท่อนบนตั้งฉากนะคะ ขาท่อนล่างก็แนวขนานกับเตียงนะคะ เกร็งหน้าท้องกดหลังลงกับเตียงนับ 1 เอาลงนะคะ เหมือนเดิมนะ 2 หายใจเข้าขาลง หายใจออก เกร็งหน้าท้องกดหลังลงกับเตียงยกขาขึ้น 3 หายใจเข้า หายใจออก เกร็งหน้าท้องกดหลังลงกับเตียง 4 ต่อนะคะ หายใจออก 5 หายใจเข้าวางเท้าลง หายใจออก เกร็งหน้าท้องกดหลังลงกับเตียงยกขาขึ้น 6 7 8 หายใจเข้าวางขาลง หายใจออกยกขาขึ้น กดหลังลงกับเตียง 9 หายใจออก ไปหายใจเข้านะคะ หายใจออก 9 หายใจเข้า หายใจออก ครั้งสุดท้ายข้างนี้นะคะ 10 วางขาลง จากนั้นเปลี่ยนข้างเหมือนเดิมนะคะ หายใจเข้า แล้วหายใจออก กดหลังลงกับเตียงยกขาขึ้น ตั้งฉากนะคะ 1 หายใจเข้า หายใจออก 2 หายใจเข้า 3 หายใจเข้า หายใจออก 4 5 6 หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกกดหลังลงกับเตียง 7 8 หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกกดหลังลงกับเตียง 9 10 อันนี้ก็เป็นท่าที่2นะคะ อันนี้เป็นท่าที่3นะคะ ต่อไปท่าที่4นะคะ เราก็จะ เริ่มจาก ท่า Table Top แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเหยียดขาลงแบบนี้นะ ก็คือเป็น Table Top แล้ว Extend Leg นะคะ ก็คืองอเข่าไว้เหมือนท่าโต๊ะ แล้วก็เหยียดขาลงนะคะ พร้อมนะคะ พร้อมแล้วเริ่มนะ ยกเลยค่ะ ให้ตั้งฉากไว้นะคะ จากนั้นค่อยๆเหยียดลง เกร็งหน้าท้อง 1 หายใจออกเหยียดขา 2 หายใจเข้า หายใจออก 3 หายใจเข้า หายใจออก 4 หายใจเข้าและหายใจออกนะคะ 5 6 ท่านี้มันจะยากขึ้นนะคะ 7 ต่อนะคะ 8 9 หายใจด้วยนะคะ 10อันนี้คือเสร็จของข้างขวานะคะ เราก็จะต่อด้วยข้างซ้ายนะคะ ก็พักนิดนึง ถ้าเกิดว่าไม่ไหวเนี่ยก็ไม่ต้อง ลดขาค้างไว้คือวางขาไปเลยได้นะคะ แต่ถ้าไหวก็คือ ลงแค่กึ่งๆนะคะ มันจะได้ออกแรงเยอะกว่า แต่ถ้าไม่ไหวกับท่านี้เลยก็ทำเฉพาะท่าก่อนหน้านี้นะคะ ต่อนะคะ ยกนะคะ คราวนี้มาข้างซ้ายนะ หายใจเข้าและหายใจออก เหยียดขาไป 1 หายใจเข้า หายใจออก 2 3ถ้าไม่ไหววางขาลงเลยนะคะ 4 5 6 7 8 หายใจออก หายใจเข้า 9 10จบไปนะคะ ก็ท่าต่อไปเลยนะคะ ต่อไปท่าที่ 5 นะคะ ก็เป็นท่ายอดฮิตนะคะ ท่า dead bug นะคะ หรือแมลงตายนะคะ อันนี้ก็จะยากขึ้นนิดนึงเราก็เริ่มด้วย table top เหมือนกันนะคะ แล้วก็ยกมือขึ้นตรงๆตั้งฉากนะคะ จากนั้นเราก็สลับนะคะ เหยียดแขนขวาไป เหยียดขาซ้ายลงอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอากลับมานะคะ 1 เหยียดไปนะคะ อีกข้างเอาลงนะ 2 หายใจด้วยนะคะ เหยียดออก หายใจออก กลับมาหายใจเข้า 3 ขอ 20 ครั้งนะคะ 4 หายใจออก หายใจเข้า 5 6 หายใจออกนะคะ หายใจเข้า 7 เริ่มสั่นหรือยังคะ 8 หายใจออกและหายใจเข้านะคะ 9 หายใจออก หายใจเข้า 10 11หายใจออกหายใจเข้า12หายใจออกหายใจเข้า13สู้ๆนะคะ หายใจออก หายใจเข้า14หายใจออก หายใจเข้า15หายใจออก หายใจเข้า16หายใจออก หายใจเข้า17 18 19 20โอเค อันนี้เป็นท่าที่5นะคะ ค่ะ ท่านี้นะคะเราก็จะ กางสะโพกนะคะ เราก็จะใช้หมอนก็ได้หรือจะใช้มือเราก็ได้นะคะ ถ้าเอาง่ายๆก็คุณแม่ก็นอนไปเลยนะคะ จากนั้นก็ กางสะโพกขึ้นคือ จะใช้วิธีอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็แค่อย่างนี้ก็พอนะคะเกร็งหน้าท้องแล้วกางสะโพกนะคะ หรือถ้าอยากเพิ่มความยากก็เหยียดไปด้วยนะคะ แล้วเอากลับมา1นะคะ2อย่างนี้ก็ได้นะคะถ้าไม่ไหวก็ทำแค่นี้3 4ถ้าไหวนะคะก็ไปต่อเลย5อย่างนี้นะคะ6หายใจเข้าหายใจออก7 8 9หายใจด้วยนะคะแล้วก็เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ10ก็คืออย่างนี้นะคะ หรือ จะนอนราบลงไปเลยก็ได้นะคะก็จะง่ายกว่านะคะแล้วเราก็เปลี่ยนข้างนะคะทำอีกข้างหนึ่งเนาะ เหมือนกันนะคะเราก็ ทำอย่างนี้นะคะ สำหรับคนที่ รู้สึกว่ามันยากไปนะคะเราก็แค่กางเข่านะคะเริ่มนะคะ1 2หายใจออก3หายใจเข้านะคะหายใจออก4 5 ถ้าคนที่ไหวนะคะ 6 หายใจออก 7 8 หายใจออกนะ 9 10 ก็อย่างนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมา ท่าที่ 8 นะคะ ก็จะเป็น bridging bridging ก็คือเราจะออกแรงที่บริเวณ กล้ามเนื้อสะโพกด้านหลังนะคะ ก็คือ เป็นท่าง่ายๆที่หลายๆคนอาจจะทำอยู่แล้วนะคะ เราก็อยู่ในท่าพร้อมนะคะ จากนั้น เราก็ยกสะโพกขึ้นนะคะ ธรรมดาอย่างนี้เลย 1 หายใจเข้าและหายใจออกนะคะ 2 3 ถ้ารู้สึกยากไปก็ยกตื้นๆนะคะ ถ้าไหวก็ลึกหน่อย 4 5 หายใจเข้าและหายใจออก 6 7 8 10 แล้วก็ทำซ้ำอีกเซตหนึ่งนะคะให้พักแป๊บหนึ่ง เอาไปต่อนะคะ 1 หายใจเข้าเกร็งหน้าท้องหายใจออกยกสะโพกขึ้น 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค
คราวนี้เราก็มาถึงท่าสุดท้ายนะคะ ก็คือคล้ายๆท่าแพลงก์นะคะ แต่ว่าทำให้ง่ายขึ้นนะคะ เราก็จะมีการขยับยกสะโพกขึ้นนะคะ เอาเท่าที่ไหวนะคะ ถ้าไม่ไหวเอามือ support สองข้างได้ ถ้าไหวเอามือไว้ที่สะโพกนะคะ เริ่มเลยนะคะ ข้างขวาก่อนนะ 1 2 3 1 2 เราจะรู้สึกที่ ตรงเอวด้านซ้ายนะคะ 3 4 5 หายใจด้วยนะคะ 6 7 8 9 10 ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันยากไปก็ อาจจะ ทำถึงแค่ท่าก่อนหน้านี้นะคะ เราก็สลับข้างนะคะ เหมือนกันนะคะ เราก็ ถ้าไม่ไหวก็เอามือค้ำได้นะคะ ถ้าไหวเราก็เอามือเท้าสะโพกนะคะ อันนี้เราจะฟิลด้านขวานะคะ เริ่มเลยนะคะ 1 หายใจออก 2 3 4 5 6 เหนื่อยไหมคะ 7 8 9 10 เราจะทำแบบข้างละ10ก็ได้นะคะ เพื่อความ ถ้าเราไหวแล้วนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่า สบายๆแล้ว เราก็ทำนะคะ เท่านี้ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับท่าบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องสำหรับคุณแม่ที่มีผนังหน้าท้องแยกนะคะ ซึ่งท่าพวกนี้เป็นท่าที่เบาๆมากๆนะคะ ท่าที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับคุณแม่ที่ผนังหน้าท้องแยกเนี่ยก็คือพวกท่า crunch หรือท่า sit up นะคะ เพราะว่ามันทำให้เกิดการเกร็งบริเวณ core muscle มากนะคะทำให้หน้าท้องโป่งได้หรือว่าพวก high intensity core ทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะแบบ Russian twist หรืออื่นๆนะคะ ก็ควรจะทำแต่ท่าที่ง่ายๆก่อนนะคะท่าพวกนี้เนี่ยในคุณแม่หลังคลอดที่ไม่เคยบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องหรือ core muscle มาก่อนเนี่ยสามารถทำได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าการออกกำลังกล้ามเนื้อหน้าท้องที่เบามากนะคะ หรือ low intensity core exercise นะคะ
ค่ะและสำหรับคุณแม่ที่มีผนังหน้าท้องแยกร่วมกับอาการอื่นๆอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปวดหลังการปวดเชิงกรานนะคะ โดยที่ขยับลุกทำกิจวัตรประจำวันอะไรก็รู้สึกลำบากมากนะคะ อันนี้เนี่ยควรจะได้รับการปรึกษาเพิ่มเติมนะคะ คือส่วนใหญ่แพทย์เขาก็อาจจะปรึกษา แพทย์ทางด้านเฉพาะทางเช่นศัลยกรรมนะคะ เพื่อให้ดูว่ามีการรักษาอย่างอื่นที่จะสามารถช่วยเหลือคุณแม่ได้นอกเหนือจากการออกกำลังหรือเปล่านะคะ ซึ่งการออกกำลังเนี่ยก็ต้องอาศัยระยะเวลานะคะ ที่จะดูไปว่า อาการจะดีขึ้นไหมนะคะ อาจจะเป็นแบบ 3 เดือน 6 เดือนนะคะ ก็ต้องอาศัย การติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ จากแพทย์นะคะ ค่ะก็วันนี้ก็เป็นท่าบริหารนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ โดยเฉพาะคุณแม่หลังคลอดทั้งหลายนะคะค่ะ หมอก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ได้ดูแลตัวเองดีๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ และอย่าลืมติดตามหมอนะคะ ในเพจและในช anel ต่างๆ ตามข้างต้นนี้นะคะ แล้วก็มีหนังสือสำหรับการดูแลตัวเองนะคะ วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ